กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมาเล่นเกม พี อี พี ห้า กันอีกแล้วนะคะ เจเล่เหมือนเดิมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะติ้งรูปให้นะคะ ติ้งนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ก็คือช่องเพื่อนเราเองนะคะ ที่เราติ้งมานะคะ ก็อีกคนนึงนะคะ มันขี้งอนทุกคนคือมันชอบก่อเรื่องให้คนอื่นอะทุกคนคือตอนนี้นะคะ ก็เข้ามาสองคนเหมือนเดิมนะจ๊ะ ให้ฟังเสียงเพลงตอนที่กันเลยค่ะ ก็เข้าเก็บ อ่ะ คนคุณใช่ไหมล่ะ ใช่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นอีก หนึ่ง อี พี นะคะ จะเป็นไม่เหมือนกันนะ ก็จะมีดาวตกแต่งอะไรก็ไม่รู้ เนาะเพื่อนเราทำไมเขาชอบแปลให้แบบเป็นผู้ชายอะไรแบบเนี้ย เออ ดูเพื่อนเราซะก่อนนะทุกคน ดู นี่เพื่อนเราเอง จากหน้าแรกที่มันเป็นผู้หญิงตอนนี้มันเป็นผู้ชาย นะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็เราก็รู้แล้วนะว่าผีในนั้นน่ะก็คือผีเจ้าสาวนะคะ นี่นะคะก็คือเพื่อนเราเองนะเออนั่นแหละก็ตอนนั้นนะเพื่อนเราคุยกับออมนะคะอยู่นะคะเพราะว่าออมมันงอนนะคะทุกคนต้องเข้าใจเนาะเพื่อนอ่ะเออนั่นแหละต้องเข้าใจเลยเออนั่นแหละเออ ก็ต้องเข้าใจนะว่าเพื่อนกันต้องเป็นแบบญาติกับเสียงแทรกนะคะเพราะว่าพ่อนะกินเรานะคะก็ก็ต้องพูดเสียงดังนะคะเพราะเพื่อนๆมานะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ S A B อะไรนี่แหละไม่รู้นะคะก็เดี๋ยวก็จะแบบเอิมอะไรวะเดี๋ยวก็จะเดินกันไปเลยนะคะก็ต้องตัดตรงนี้ก่อนนะคะเอ้ยไม่ต้องตัดละ เพื่อนก็จะเดินไปแล้วนะคะทุกคนก็เพื่อนก็จะเดินไปแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้ฟังเสียงเพลงนะคะ เสียงเพลงของนี่นะคะเดี๋ยวเจอผีเดี๋ยวว่ากัน ก็จะเห็นเป็นตุ๊กตานะคะนอนอยู่ตรงเปเด็กนะทุกคนคือหลอนมากจริงๆคือแมปนี้มืดมากทุกคนคือแมปนี้มืดมากและมีผีเจ้าสาวนะคะทุกคน คือเดี๋ยวเราจะเล่าเรื่องกันนะคะคือเจ้าสาวคนนั้นใช่ไหมเขาอะ ไปคือมีลูกแล้วป่ะสามีเขาเนี่ยทิ้งเขาไป แล้วใครต้องพวกเราต้องไขปริศนาว่า ใครเป็นคนฆ่าเจ้าสาวและลูกของเขา ฮ่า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  เนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะใส่ไปเลยนะคะก็ไม่รู้นะว่าผีจะออกมาตอนไหนเพราะว่า ภาคเสียงนะคะ นี่ค่ะ ก็มากับเพื่อนนะคะ แล้วทุกคนที่มาที่เนี่ยตายกันหมดนะคะทุกคน ทุกคนที่มาที่เนี่ยตายกันหมดไม่เหลือชีวิตใครชีวิตเดียว ก็เดี๋ยวก็จะน่าจะเห็นผีแล้วแหละขอไปตอนที่เห็นผีกันเลยนะ ก็ต้องขอตัดนะคะเดี๋ยวคลิปมันยาวเดี๋ยว YouTube ไม่ให้ลงนะคะ ก็นี่นะคะก็ได้แยกมากับเพื่อนนะจ๊ะ แยกมาคือวิ่งไล่ไม่หยุดเลยทุกคนตอนนั้นน่าเห็นผีแล้วนะสีแดงๆก็คือผีนะคะมันกำลังวิ่งไล่เรานะคะแต่เพื่อนกูไม่วิ่งไล่นะผีไม่วิ่งไล่พวกเพื่อนกูโอ้พระเจ้าก็เจอประตูทางออกนะคะแต่ว่ามันไม่ให้ออกนะคะอืม ก็ต้องเจอผีอีกรอบนะคะ อืมก็เจอเพื่อนนะคะแล้วเพื่อนก็บอกให้รอนะคะแล้วก็เจอประตูทางออกเหมือนกันนะก็จะเป็นประตูออกนะคะแต่ออกไม่ได้เย็ดแมมก็ออกไม่ได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ให้ทุกคนนะคะฟังเสียงเพลงของไม่มีไปนะคะมีแต่เสียงเดินนั่นแหละเออขี้เกียจพากย์ทุกคนคือมันพากย์แล้วมันเหนื่อยนะอืม ก็กราบขอบคุณนะคะที่คนมาดูนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe จูนกับเพื่อนด้วยนะแล้วก็เพื่อนอีกคนนะคะก็คือออมนะคะช่วงนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย